สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับในช่วงที่เรากำลังพูดถึงเรื่องของสาวกที่สร้างสาวกนั้น ผมเองอยากจะแบ่งปันความรู้สึกส่วนตัว ผมรู้สึกว่าแท้จริงแล้วคริสตจักรในประเทศไทยนั้นเราไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าที่ควรเพราะอะไรครับ เพราะว่าเราขาดคนที่เป็นสาวก เราไม่ได้ขาดผู้เชื่อ แต่เราขาดผู้เชื่อที่เป็นสาวก การที่ ขาดผู้เชื่อที่เป็นสาวกผมคิดว่าสาเหตุหนึ่ง ก็คือว่า เรา พูดถึงเรื่องใครจะได้ใครจะเสีย เราพูดถึงเรื่องของต้นทุนการจ่ายราคา แน่นอนครับ การเป็นสาวกนั้นจะต้องจ่ายราคาต้องมีต้นทุน ต้องมีอะไรที่ได้อะไรที่เสีย เพราะฉะนั้นวันนี้ครับจะมาพูดถึงเรื่องของคำสั่งที่ว่าจงตามเรามา เป็นการทรงเรียกสู่การเป็นสาวกของพวกเราทั้งหลายทุกคนที่เป็นคริสเตียนผู้เชื่อ การเป็นสาวกก็หมายถึงการเดินทาง ของชีวิตของเราให้ตามรอยพระเยซู เราจะเดินอย่างไร เราจะ ติดตามพระเยซูอย่างไร สิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ได้มาง่ายๆนะครับต้องคำนวณต้นทุนเสียก่อน ต้องพูดถึงเรื่องของการจ่ายราคาเสียก่อน พี่น้องครับถ้าเราไม่ยอมจ่ายราคาแน่นอนครับความเป็นสาวกของเราก็ไม่เกิดนะครับ เราเป็นเพียงแต่ผู้ถือนับถือศาสนาผู้ที่เห็นด้วยกับทางของพระเยซูเท่านั้น หรือบางท่านบางคนอาจจะได้รับการสืบทอดถ่ายทอดต่อกันมานี่คือศาสนาของพ่อแม่ของเราบรรพบุรุษของเราเราก็เลยต้องเข้าศาสนานี้ การคำนวณต้นทุนนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ และจ่ายราคาสูงครับ กรณีที่สาวกของพระเยซูพลาดประเด็นที่สำคัญไปพระเยซูก็กลับมาเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง และคำสอนที่ไม่เกรงใจสาวกไม่เกรงใจคนฟัง พระเยซูสอนว่าการเป็นสาวกที่แท้จริงของพระองค์นั้นหมายความว่าอะไร และพระองค์รับสั่งให้พวกเขาต้องทำคำนวณต้นทุนการจ่ายราคาในการเป็นสาวกครับ ลูกาบทที่14ข้อ25ถึง35ก็แสดงให้เห็นถึงการเป็นสาวกบันทึกไว้ โดยเฉพาะยิ่งข้อที่26นะครับของลูกาบทที่14บอกว่าถ้าผู้ใดมาหาเราและไม่ได้รักเรามากกว่าบิดามารดาบุตร ภรรยา และพี่น้องชายหญิงของตนหรือแม้แต่ชีวิตของเขาเองผู้นั้นจะเป็นสาวกของเราไม่ได้ พี่น้องครับโปรดฟังครั้งนะครับ ลูกาบทที่14ข้อ26ครับถ้าผู้ใดมาหาเราและไม่ได้รักเรามากกว่าบิดามารดาบุตรภรรยาและพี่น้องชายหญิงของตนหรือแม้แต่ชีวิตของเขาเองผู้นั้นก็เป็นสาวกของเราไม่ได้ และในข้อ27นะครับพระเยซูองค์พระเจ้าของเราก็ตรัสย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าและผู้ใดที่ไม่ได้แบกกางเขนของตนและตามเรามาก็เป็นสาวกของเราไม่ได้ พี่น้องครับนี่คือ คำสอนที่ไม่ไว้หน้าใครนี่คือคำสอนที่ตรงไปตรงมา นี่คือคำสอนที่ไม่ต้องเกรงใจใคร ถามว่าพระเยซูพูดแรงพูดตรงแบบนี้ แปลว่าอะไรครับแปลว่าการย้ำเน้นการจริงจัง และพระองค์ต้องการให้ผู้ที่ติดตามพระเยซูนั้นเป็นสาวกผู้ที่รู้จักรู้เรื่องพระเยซูผู้เชื่อพระองค์เป็นสาวกของพระองค์ ท้ายที่สุดนะครับ พระเยซูก็ประกาศว่าในทำนองเดียวกันไม่ว่าใครในพวกท่านที่ไม่ได้สละทุกสิ่งที่ตนมีอยู่ เขาก็เป็นสาวกของเราไม่ได้ นี่ปรากฏอยู่ในข้อ33นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดถึงเรื่องของการเป็นสาวกพี่น้องจำไว้ดีนะครับว่าลูกาบทที่14นะครับพูดถึงเรื่องของการเป็นสาวกตั้งแต่ข้อ25เป็นต้นไป นี่คือหลักฐานที่ปรากฏชัดในพระคัมภีร์ซึ่งเป็นคำสอนของพระเยซูครับ หลักฐานอื่นๆในพระคัมภีร์ที่ชัดเจนก็ปรากฏอยู่ในลูกาบทที่9ข้อ57ถึง62ซึ่งพระเยซูก็ตรัสกับบรรดาผู้ที่ติดตามพระองค์จะเป็นสาวกหรือยังก็ไม่เป็นไรแต่พระองค์ก็เรียกร้องสิ่งที่สูงส่งมากเพื่อที่จะให้นั่งลงคิดราคาดูก่อนนะครับนั่งลงเพื่อที่จะคำนวณต้นทุนดูก่อนว่า ได้เท่าไหร่เสียเท่าไหร่ พี่น้องครับพระคัมภีร์ เรียกร้องชัดเจนพระเยซูเรียกร้องชัดเจนพระเยซูบอกชัดเจนครับว่าคนที่ห่วงหน้าพะวงหลังไม่เหมาะสม ไม่สมควรเป็นสาวกของพระเยซู ในพระวจนะของพระเจ้านะครับในข้อ62นะครับก็แปลตามความหมายเดิมในพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษนะครับว่า ถ้าใครก็ตามที่จับคันไถแล้ว ยังห่วงหน้าพะวงหลังอยู่ คนนั้นก็ไม่เหมาะสมกับอาณาจักรของพระเจ้า โปรดฟังครั้งนะครับข้อ62นะครับของลูกาบทที่14ครับ ถ้าคนที่จับคันไถแล้วยังห่วงหน้าห่วงหลัง อยู่คนนั้นก็ไม่เหมาะสมกับอาณาจักรของพระเจ้าห่วงหน้าห่วงหลังห่วงหน้าพะวงหลัง พี่น้องครับคนนั้นไม่เหมาะสมกับอาณาจักรของพระเจ้า นั่นคือความชัดเจนว่าการเป็นสาวก เราจะต้องคำนวณต้นทุนให้ดี เราจะต้องรู้เรื่องการจ่ายราคาว่าเราเสียอะไรและได้อะไร ยิ่งไปกว่านั้นนะครับพี่น้องครับ พระเยซูยังจงใจยกมาตรฐานให้สูงขึ้นอีกในการเป็นสาวกของพระองค์ด้วย พระองค์ตรัสไว้ ในลูกาบทที่9ข้อ23 24นะครับ พระองค์ตรัสอย่างนี้ครับว่า ถ้าใครอยากจะติดตามเรา ต้องเลิกตามใจตัวเองแล้วแบกกางเขนของตน ตามเราทุกๆวัน พี่น้องครับโปรดฟังกันนะครับ ถ้าใครอยากจะติดตามเราต้องเลิกตามใจตัวเอง แล้วแบกกางเขนของตัวเองตามเราทุกๆวัน เราเห็นว่าพระเยซู เน้นเรื่องการเลิกตามใจตัวเองอย่าเอาแต่ใจของตัวเองครับ คุณต้องเสียอะไรต้องเสียใจของเราให้กับพระองค์ครับ และแบกกางเขนก็คือการต่อสู้กับความทุกข์ยากลำบากอันเนื่องจากการติดตามพระเยซูทุกวันทุกวันทุกวัน กางเขนของตัวเองนะครับกางเขนของพวกเรากางเขนของเราแต่ละคน ไม่ใช่กางเขนของพระเยซูครับกางเขนของพระเยซูเราแบกไม่ไหวครับ แต่พระเยซูก็เชื้อเชิญเรา ให้เราที่จะแบกกางเขนของตน แบกกางเขนของเราในบริบทนี้ติดตามพระเยซูไป เพราะฉะนั้นการยอมแบกกางเขนการกล้าหาญที่จะแบกกางเขน เป็นสิ่งที่พระเยซูต้องการครับ อย่ากลัวที่จะแบกกางเขนครับ อย่าไม่กล้าเพราะความกลัวความไม่กล้า ตรงข้ามกับความเชื่อ เราจะต้องมีความเชื่อศรัทธาในพระเยซู และพระเยซูยอมรับเราเป็นสาวกของพระองค์แล้วพระเยซูก็จะเข้าสนิทอยู่ในเราเราก็จะเข้าสนิทอยู่ในพระเยซู เราจะรับกำลังฤทธิ์เดชที่มาจากพระเยซูผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์แน่นอนครับชีวิตของเราพระเยซูจะยกเราขึ้นเพื่อให้เราเข้าสู่มาตรฐาน ของการเป็นสาวกครับ ต้องเลิกตามใจตัวเองต้องแบกกางเขนของตัวเอง และติดตามพระเยซูทุกๆวัน ฉะนั้น เรายอมไหมครับที่จะนั่งลงและก็คิดพิจารณาใคร่ครวญ คำว่านั่งลงนะครับไม่ใช่ชั่วประเดียวประดาวแต่เป็นกระบวนการ เป็นการใช้เวลา เพื่อที่จะพิจารณาพินิจพิเคราะห์ว่าการเป็นสาวกตามแบบพระคัมภีร์ที่พระเยซูเรียกร้องนั้น เกี่ยวข้องกับต้นทุนเยอะครับ และเกี่ยวข้องกับความเต็มใจที่จะลงทุนด้วย ความเต็มใจที่จะจ่ายราคา เหมือนอย่างที่ได้บอกไปแล้วครับ การกระทำเช่นนี้แหละครับจึงเรียกว่าเป็นการเป็นสาวกแบบจริงจัง แบบถึงแก่น ถึงรากถึงโคนเลยทีเดียวครับ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ หลายหลายตอนที่พระเยซูทรงตรัสสอน และความปรารถนาของพระองค์จะให้เราทั้งหลายเป็นสาวกของพระองค์ ขอทรงโปรดช่วย ขอทรงให้ข้าพงหลายจะจ่ายราคา จะคำนวณต้นทุนเพื่อที่จะพิจารณาพินิจพิเคราะห์อย่างละเอียด ในการติดตามพระเยซู เราจะได้อะไร เราจะเสียอะไร ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาประทานสติปัญญาให้กับพี่น้องของข้าพระองค์เพื่อที่พี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนที่ฟังเสียงศิษยาภิบาลนี้ จะได้เลือกในสิ่งที่ถูกต้องเลือกในสิ่งที่พระองค์ทรงพอพระทัย และเพื่อที่ชีวิตของข้าพเจ้านั้นจะไม่ได้อยู่เปล่าๆจะมีราคาสูงมีคุณค่าสูงเพื่อนำคนมากมายมาเป็นคริสเตียนขอขอบคุณพระองค์กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
หากว่าวันนั้น ไม่มีพระองค์ ลูกก็คงหลง ไม่มีวันกลับ คงต้องเพลียงพลั้ง และคงทำพลาดเหมือนชีวิตที่ขาดแสงไฟ ลูกขอสรรเสริญ องค์พระเยซู ที่ให้ลูกรู้จากทางเดินใหม่ ที่เปลี่ยนชีวิตและเปลี่ยนหัวใจ ให้ได้เดินอยู่ใน พระองค์ แม้เป็นทางแคบแต่ลูกรู้แล้วก็อุ่นใจ ยากเย็นเท่าไร แต่ลูกรู้ต้องถึงจุดหมาย ตราบใดชีวิตยังมีพระองค์ ต่อให้ต้องล้ม ก็ลุกขึ้นได้ ต่อให้ผิดหวัง หนักสักเท่าไร ลูกก็มั่นใจว่าจะเดินถึง แม้เป็นทางแคบแต่ลูกรู้แล้ว ก็อุ่นใจ ยากเย็นเท่าไร แต่ลูกรู้ต้องถึงจุดหมาย ตราบใดชีวิตยังมีพระองค์ ต่อให้ต้องล้ม ก็ลุกขึ้นได้ ต่อให้ผิดหวัง หนักสักเท่าไร ลูกก็มั่นใจว่าจะเดินถึง ต่อให้ผิดหวัง เจ็บสักเท่าไร ลูกก็มั่นใจ ในทางพระองค์